สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทุกทุกคนก็มาอยู่ในเกม Roblox กับน้องจีน่าใน map ที่มีชื่อว่า City Thailand นะคะ แล้วก็ขอตัวไปเปลี่ยนเป็นชุดไทยก่อนแล้วกันนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็เปลี่ยนชุดมาแล้วเรียบร้อยค่ะ งั้นเราจะไปดูรอบๆเมืองนี้กันเลยนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้ตรงนี้เป็น วี ไอ พี นะคะ ก็ต้องเสีย Robux ค่ะ อุ๊ย ตรงนี้เป็นร้านหมูปิ้ง อืม ทำร้านมาน่ารักมากเลยอะค่ะ เออ เราจะเดินต่อไปค่ะ เฮ้ย ตรงนี้เขาทำเป็นพระ ทำเหมือนมากค่ะ หรือศาลเจ้าก็ไม่รู้นะคะ โอเคค่ะ ไปต่อค่ะ ตรงนี้ก็เป็นวัดนะคะ แล้วเราจะเข้าไปสำรวจข้างในกันเลยค่ะ ตรงนี้ก็เป็นธูปนะคะ มีให้ฟรีค่ะ <laughs> ทำมาสวยมากค่ะ เราไปดูข้างหลังกันเขาเป็นยังไง อ๋อ เป็นหมู่บ้านนะคะ ตรงนี้มีพระอยู่ด้วยค่ะ ให้เขามีให้เลือกอาชีพด้วยค่ะ งั้นน้องจีน่าเป็นนักเรียนแล้วกันนะคะ งั้นเราไปหาโรงเรียนกันค่ะว่าโรงเรียนอยู่ตรงไหนค่ะ ไปค่ะ โรงเรียนอยู่ทางนี้หรือเปล่าคะ ทางนี้ก็ไม่มี งั้นไปอีกทาง อุ๊ย ตรงนี้มีร้านอาหารตามสั่งด้วยค่ะ มันมีส้มตำขายด้วยค่ะ งั้นซื้ออันนี้มาแล้วกันนะคะ งั้นเรามานั่งกินก่อนเลยนะคะ โอเคค่ะ ไปต่อค่ะ ตรงนี้เป็นป้อมตำรวจ อ๋อ นี่ไงค่ะ เจอแล้วค่ะ โรงเรียนอยู่ตรงนี้นี่เอง อืม งั้นเราไปเปลี่ยนเป็นชุดนักเรียนก่อนเลยแล้วกันนะคะ โอเคค่ะ เราเป็นนักเรียนแต่เรามานั่งโต๊ะครูได้ไงคะเนี่ย เราสามารถให้คะแนนได้ด้วยค่ะ <laughs> เอ บวก ไปต่อค่ะ ตรงนี้ เออจะเป็นให้เราเลือกท่าได้ค่ะ งั้น เอ่อ จะเอาท่าไหนดีคะ ขอเป็นท่านี้แล้วกันนะคะ น่ารักดี โอเคค่ะ งั้นเราจะไปเป็นครูให้เพื่อนกันนะคะ โอเค เราก็จะมานั่ง เอ่อ เขียนกระดาษข้อสอบนะคะ นักเรียนตาย <laughs> แล้วก็ตอนนี้ในห้องเรียนก็มีแค่นักเรียนสองคนค่ะ นักเรียนหายไปหมด โอเคค่ะ งั้นเราไปที่อื่นกันต่อเลยดีกว่าค่ะ อุ๊ย ตรงนี้มีสไลเดอร์ด้วย อุ๊ย ตรงนี้น่าจะมีเสียงคลื่นด้วยนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เข้ามาเล่นดูบ้างแล้วค่ะ อืม โอเคค่ะ มันให้ถือกล่องไปแล้วก็ไปที่ไหนอะคะ ไม่เข้าใจ งั้นก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ